กินเมนูนี่เปลืองกระดาษทิชชู่ให้ครับเผ็ด <laughs> เผ็ดแต่แสบครับ ทั้งเผ็ดทั้งแสบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับมาพ้อกันอีกแล้วกับมดแดง LPG ใช่แนวครับมื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆครับถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ มื้อนี้มดแดงพาพี่น้องมากินตำกุ้งสดแซ่บๆครับตำกุ้งสดใส่ หมากลิ้นฟ้าครับหมากลิ้นฟ้า กุ้งสดตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่กับหมากลิ้นฟ้ามดแดง หั่นเป็นชิ้นน้อยๆครับหมากลิ้นฟ้าตำใส่กับกุ้งสดครับ ผมจะ ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันจะเป็นรสชาติจั่งใดครับ มันลิ้นฟ้าครับนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปกินกับพร้อมครับผักเฮาก็มีหลายอย่างครับบ่ว่าเป็นผักสลัดหมักแตง แล้วก็เครือม่วงแล้วก็เครือพวงนำครับ มีผักกุเลิศนำเนาะครับจะในก่อนกินแซ่บๆมดแดงก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงด้วยนะครับเด้อ มาพี่น้องมากิน ตำกุ้งสดแซ่บๆกับมดแดงครับตำกุ้งสดใส่หมักลิ้นฟ้า หรือบักเหลี่ยมใหม่หรือ บักพริกาเลยแต่ใครสิเรียกเอิ้นเดี๋ยวแต่มองตอนมองก็จะเอิ้นเนาะครับเนาะ กุ้งตัวใหญ่ครับนี่ครับ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง สุดยอดความแซ่บพี่น้อง กุ้งสดๆนี่ครับ พี่น้อง แดงเอาน้ำจิ้มใส่นิดนึงนะครับ มีมะระไม่นิดเดียว มะระเหลือไปคลิปก่อนนะพี่น้อง สุดยอดความแซ่บพี่น้อง แดงมีน้ำจิ้มน้ำหอม พี่น้องครับความแซ่บพี่จริงๆพี่น้อง หมดแดงอะทั้งตำแนะนำทั้งมากินกับพร้อมครับ กินแกมพร้อม มันแดงมาจากตำใส่น้ำจีนมันจะเละครับน้ำจีน ได้กินแบบนี้ก่อนครับ สุดยอดของความแซ่บพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆครับ มันแดงมาหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆครับ มันเป็นฝ้า เลือดไม่บักดินใหม่นะครับเนาะ กินเมนูเปลืองกระดาษทิชชู่ให้ครับเผ็ด <laughs> เผ็ดแต่แสบครับ ทั้งเผ็ดทั้งแสบ กุ้งมันสดพี่น้องมันก็เนื้อมันหวานนะครับผมมันสด มดแดงก็เพิ่งเคยกินที่ไหนครับมันตำ มันเป็นฟ้าใส่กุ้งสด แต่แซ่บอยู่แบบนี้น้อง ตั้งแซ่บทั้งเผ็ด ขอโทษพ่อพี่น้องนะครับ ลืมตักน้ำมาพร้อม เผ็ด เบิดพี่น้อง ว่าจะบ่เบิดเนาะเหลือแต่ผัก จังได๋มดแดงขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนครับที่เบิ่งคลิปมดแดง LPG Channel ครับจังได๋เบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงนะครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งพร้อมครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีของแดงครับว่าแต่ละคลิปแต่ละมื้อมดแดงจะพาพี่น้องมากินหยังแซ่บๆอีกครับ สำหรับคลิปนี้คือเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมดแดงหากินน้ำก่อนเผ็ด สวัสดีครับ ทุกอย่างแซ่บๆเลยครับบ๊ายบาย